สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ้อมจะพามาปลูกผักบุ้งแบบไร้ดินไว้กินเองนะคะ ปลูกแบบนี้เป็นการปลูกที่แบบไร้สารพิษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เราก็จะได้กินผักบุ้งที่ปลอดสาร และที่สำคัญดูแลง่ายมากๆค่ะ คือไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับเขาเลย มือใหม่หัดปลูกก็สามารถปลูกกันได้นะคะ และวิธีปลูกก็มีดังนี้ค่ะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งที่อ้อมใช้ปลูกนะคะ อันดับแรกเราจะนำเมล็ดผักบุ้งมาแช่น้ำไว้ก่อนวันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เมล็ดของเขางอกได้อย่างรวดเร็วค่ะ ให้เพื่อนๆหาภาชนะที่มีฝาจะเป็นกระปุกหรืออะไรก็ได้นะคะ เมื่อแช่เมล็ดผักบุ้งแล้วเราก็จะปิดฝาไว้คืนนึงค่ะ ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะ เมล็ดผักบุ้งก็จะเริ่มงอกออกมาค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ จะมีขาวๆโผล่ออกมาตรงปลายเมล็ดของเขาแบบนี้นะคะ และเมล็ดก็จะอวบขึ้นด้วยค่ะ จะอวบๆอ้วนๆนะคะ ส่วนเมล็ดที่เหลือที่ยังไม่อวบไม่อ้วน เราก็จะยังไม่นำมาใช้นะคะ เราก็จะแช่น้ำไว้ แช่ไว้อีกสักคืนนึงค่ะ เพื่อที่จะให้เขางอกอีกนะคะ เราจะคัดเมล็ดผักบุ้งที่อวบๆอ้วนๆ แล้วก็มีการงอกตรงปลายเม็ดแล้วนะคะนำมาใส่กระปุกรองด้วยทิชชู่ แล้วก็ฉีดน้ำพรมลงไปให้มีความชุ่มชื้น แล้วก็นำทิชชู่โปะลงไปข้างบนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำอีกรอบนึง ปิดฝาไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ จากนั้นเราก็มาเปิดดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าเมล็ดผักบุ้งของเรารากงอกออกมายาวมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นสีขาวๆโผล่ออกมานั่นก็คือรากของเจ้าผักบุ้งของเรานั่นเองนะคะ แบบนี้ถือว่าพร้อมปลูกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเมล็ดผักบุ้งที่เหลือที่เราทำการแช่ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดเขาก็จะเริ่มอ้วนขึ้นมา แล้วก็เริ่มมีรากงอกออกมาแล้วเช่นกันนะคะ ก็ให้เรานำไปใส่กระปุกโปะทิชชู่พรมน้ำไว้อีกคืนนึงแบบเดียวกันกับเจ้าเมล็ดผักบุ้งที่งอกแล้วนี้นะคะ และเราก็จะนำเมล็ดผักบุ้งที่งอกแล้วไปทำการปลูกเลยค่ะ ให้เพื่อนๆหากระถางมานะคะ จริงๆต้องใช้กระถางที่ไม่มีรูค่ะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำลงไป อ้อมก็เลยนำดินเหนียวมาอุดไว้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจับดินเหนียวก็สามารถนำถุงพลาสติกมาคลุมกระถางไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปให้เต็มกระถางค่ะ และก็ให้เพื่อนๆหาฝาชีหรือว่าจะเป็นตะกร้าก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้รองวัสดุในการปลูกผักบุ้งของเรา แล้วก็จะนำไปใส่ไว้ในกระถางนี้อีกทีนึงนั่นเองนะคะ ส่วนวัสดุที่เราใช้ในการปลูกก็คือแกลบกับมะพร้าวสับนั่นเองนะคะ ต้องเป็นแกลบเก่าและมะพร้าวสับก็ต้องเป็นเก่าแล้วคือต้องแช่น้ำและตากแดดแล้วนะคะต้องแช่น้ำทิ้งไว้สักสามคืนนะคะ เราถึงค่อยนำมาปลูกได้ค่ะ แล้วอ้อมก็จะคนคลุกเคล้าแกลบกับมะพร้าวสับให้เข้ากันนะคะ อ้อมก็จะล้างอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าแกลบกับมะพร้าวสับของอ้อมนี่ว่าเอ่อเก่ามากแล้วนะคะ อ้อมเก็บไว้ในกระสอบนะคะ และในส่วนน้ำในกระถางที่เราจะใช้ล่อรากผักบุ้ง อ้อมก็จะใช้ปุ๋ยน้ำคือปุ๋ย เอ บี หรือปุ๋ยที่เขาใช้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนั่นเองนะคะ อ้อมจะใช้ลงไปอย่างละฝาเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ และปุ๋ยน้ำนี้อ้อมสั่งมาจากแอปที่ขึ้นด้วยตัว L นะคะเพื่อนๆ สามารถสั่งกันได้ค่ะ จากนั้นอ้อมก็จะนำแกลบกับมะพร้าวสับค่ะที่เตรียมใส่ฝาชีไว้ นำลงมาแช่น้ำในกระถางนะคะ จากนั้นเราก็นำเมล็ดผักบุ้งที่งอกแล้ว เอามาโรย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 บนหน้าแกลบกับมะพร้าวสับนะคะ โรยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ โรยไปแบบโง่ๆค่ะเพื่อนๆ เมื่อโรยเมล็ดผักบุ้งแล้วนะคะ เราก็จะนำแกลบค่ะมาโรยโปะหน้าเมล็ดผักบุ้งไว้อีกทีนึงนะคะ โรยแกลบอีกสักสองกำมือนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะมากหรอกค่ะเพื่อนๆ และนี่ผ่านมาหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ เมล็ดผักบุ้งของเราก็เริ่มโผล่ใบออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดผักบุ้งที่เหลือที่เราใส่กระปุกไว้อีกหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ ว้าว รากงอกยาวมากเลยค่ะ แบบนี้ก็ให้เรานำไปปลูกด้วยวิธีเดียวกันนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นการเจริญเติบโตของผักบุ้งในแต่ละวันนะคะ อ้อมนำเขามาตั้งไว้หน้าบ้านโดยที่ไม่มีหลังคาเลยนะคะ ก็คือปลูกแบบพื้นที่โล่งๆแบบเปิดเลยนะคะ ผ่านไปแต่ละวันนะคะ เจ้าผักบุ้งของเราก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เขาโตไวมากค่ะเพื่อนๆ แค่สามวันนะคะ ใบจริงเขาก็โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็โตขึ้นไวมากค่ะ อ้อมก็จะปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ประมาณ อ่า สองอาทิตย์นะคะ ต้นสูงประมาณนี้ค่ะ อ้อมก็จะมาบำรุงมาให้ปุ๋ยเขาเพิ่มนะคะโดยสิ่งที่อ้อมจะบำรุงก็คือเนี่ยค่ะ เจ้ากระทิงแดงหรือยาชูกำลังนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะ เอ็ม ลง เอ็ม ร้อยก็ได้นะคะ อ้อมก็จะใส่ไปคือมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ ของอ้อมมันเหลืออยู่ก้นขวดก็น่าจะประมาณฝากว่าๆค่ะเพื่อนๆ เราก็จะนำไปผสมน้ำแล้วก็เทลงไปเติมน้ำในกระถางของเรานะคะ ในตอนนี้ก็คืออ้อมก็จะเปลี่ยน อ่า จะสับกระถางด้วยค่ะเพราะว่ากระถางเนี้ยโตช้ากว่าเหมือนไม่ค่อยได้แสงนะคะ อ้อมก็จะย้ายกระถางไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อ่า ก็คือต้องดูด้วยนะคะว่าแสงถึงเขาไหม กระถางเนี้ยโตกว่า อีกกระถางหนึ่งจะโตช้ากว่า ก็อยากให้เขาได้โดนแสงนะคะเพื่อนๆ ถ้าโดนแสงน้อยเขาก็จะโตช้าค่ะเพื่อนๆ ผ่านมาประมาณ สิบห้า วันนะคะเพื่อนๆที่อ้อมนับไว้นะ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์เนาะ เจ้าผักบุ้งของเราก็หูสูงขึ้นโตขึ้นแล้วก็ลำต้นอวบเขียวงามนะคะเพื่อนๆ อันนี้อ้อมเปิดให้ดูรากเขาไม่ค่อยลงไปในน้ำเท่าไหร่นะคะ ก็แสดงว่ารากของเขาก็ดูดสารอาหารที่จากแกลบกับมะพร้าวสับนะคะ ที่ซึมซับน้ำที่เราให้ปุ๋ยไปอะค่ะ เขาก็ดูดกินจากตรงนั้นนั่นเองนะคะใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้กินผักบุ้งที่ปลอดสารพิษแล้วค่ะ ต้นอวบๆกรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ส่วนกระถางนี้เป็นกระถางที่อ้อมลงเมล็ดช้ากว่ากันนะคะ ก็จะโตช้ากว่ากันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าน้องก็ไม่ค่อยได้โดนโดนแสงน้อยกว่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องให้โดนแสงให้ถึงค่ะ เขาถึงจะโตไวนะคะ แต่ว่าก็สวยนะคะ งามค่ะ ต้นก็อวบก็กรอบนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปปลูกผักบุ้งวิธีนี้กินดูนะคะ ปลูกให้ครอบครัวให้พ่อให้แม่ได้ทานผักปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงกันทั้งครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ